อนาคตเขมรแขวนบนเส้นด้าย โรงงานแห่ปิดตัวระนาว หลังไทยสหรัฐจับมือกันตัดหางปล่อยวัด
ช่วงนี้มีข่าวใหญ่เกี่ยวกับกัมพูชาเลยนะ ที่ว่าโรงงานหลายแห่งในกัมพูชากำลังทยอยปิดตัวลงทำให้คนตกงานกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ แล้วข่าวก็บอกด้วยว่า อนาคตเขมรแขวนบนเส้นด้าย โรงงานแห่ปิดตัวระนาว หลังไทยสหรัฐจับมือกันตัดหางปล่อยวัด มันดูรุนแรงมากเลยนะคะ
มันดูรุนแรงมากเลยนะคะ
นั่นแหละประเด็นเลย คือมันไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจธรรมดานะ แต่มันมีเบื้องหลังที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย
แล้วทำไมไทยกับสหรัฐถึงถูกมองว่าเป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้คะ
ก็ต้องเท้าความกันหน่อย คือมันมีเรื่องของนโยบายหรือข้อตกลงทางการค้าบางอย่าง ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อกัมพูชาได้ไงครับ อย่างที่เรารู้กันว่าอเมริกาเนี่ยมีอิทธิพลทางการค่อนข้างสูง
หมายความว่าถ้าสหรัฐมีนโยบายอะไรที่เปลี่ยนไป ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศเล็กๆ อย่างกัมพูชาได้เลย
ถูกต้องเลยครับ และพอมีชื่อไทยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้เรื่องนี้ดูซับซ้อนขึ้นไปอีกนะ
แล้วการที่โรงงานปิดตัวเยอะขนาดนี้ มันส่งผลกระทบต่อคนงานและประชาชนในกัมพูชายังไงบ้างคะ
แน่นอนว่ากระทบหนักมากครับ เพราะโรงงานเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็เป็นแหล่งงานสำคัญของคนกัมพูชาเลย พอปิดตัวลง คนงานก็ตกงาน ไม่มีรายได้เลี้ยงครอบครัว มันก็วนไปที่ปัญหาปากท้อเลยนะ
น่าเห็นใจคนเขมรจริง ๆ นะคะ ที่ต้องมารับผลกระทบจากเรื่องแบบนี้
ใช่เลยครับ คือไม่ว่าเบื้องหลังมันจะเป็นยังไง ผลกระทบมันก็ตกอยู่กับประชาชนตาดำๆที่ต้องดิ้นรนหาเลี้ยงชีพ
แล้วมีโอกาสที่สถานการณ์จะดีขึ้นไหมคะ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเลยครับ ทั้งนโยบายของรัฐบาลกัมพูชาเอง การเจรจากับประเทศคู่ค้า และความช่วยเหลือจากต่างประเทศด้วย
ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ
นั่นแหละครับ คือมันเป็นบทเรียนให้เห็นว่าเรื่องเศรษฐกิจกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย มันเกี่ยวกันอย่างแยกไม่ออกจริงๆ
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ เราสองคนทันและมิน สวัสดีค่ะ